กลิ่นหอมมากๆหอมมากเลยหอมมากที่สุด นี่ นี่เลย แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของเราเรียบร้อย หอมฟุ้งเลยหอมมากเลย สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้จิมจะชวนทำแกงไก่ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดอง หม้อใหญ่หม้อโตเลยนะวันนี้ใช้หม้อเลย ใช้หม้อแกง บรรยากาศบ้านๆ บรรยากาศบ้านๆเลยนะเดี๋ยว ตั้งหม้อให้ร้อนๆสักหน่อยเนาะ แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของจิมนะก็มีนี่หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองเนี่ยเป็นหน่อไม้ดองที่แม่กับลูกสาวเป็นคนดองเองนะ ดองเองโดยธรรมชาติไม่ได้ใส่มีสารเคมีหรืออะไรสักอย่างเลย แล้วนี่ก็เป็นไก่ อันนี้เป็นไก่ป่านะเป็นไก่ป่า รับรองได้อร่อยแน่นอน แล้วหนูก็จะใช้กะทิด้วยนะ ใส่กะทิอันนี้กะทิหัวกะทิกับหางกะทิผสมกันเลยนะ แล้วนี่เป็นใบกะเพรา อันนี้เป็นใบกะเพราเขาเรียกว่าใบกะเพราใบกะเพราป่าไม่ใช่กะเพราปลูกนะมันขึ้นเอง กลิ่นแบบว่าแรงหอมมากเลย แล้วก็นี่ก็เป็นพริกแกงพริกแกงเผ็ด อันนี้เผ็ดมากเลยนะเนี่ยหนึ่งใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะสองช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่ก็เป็นผงปรุงรส ผงปรุงรสแล้วก็ เนาะเพื่อความนัว แล้วหนูก็จะใช้น้ำมัน อันนี้หม้อร้อนแล้วเพราะว่าไฟแรงมากเลยนะวันนี้หนูใช้เตาถ่าน ใส่น้ำมันไปพอประมาณ นิดหน่อยนะไม่ต้องเยอะอะไร แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลย เพราะว่าหม้อกระทะร้อนมาก ใส่น้ำเปล่าซะหน่อยเนาะ ให้พริกแกงละลาย หอมมาก พริกแกงหอมมากๆเลย พอพริกแกงหอมแบบนี้นะหนูจะใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ไก่ลงไป แล้วก็ผัดพริกแกงกับไก่ให้เข้าเนื้อกัน แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ กะทิกับ หน่อไม้ดอง ผัดพริกแกงกับเนื้อไก่ให้เข้ากันดีเนาะ แล้วก็จะเราก็จะใส่หน่อไม้ดองลงไปผัดเลย ใส่หน่อไม้ดองลงไปผัดแล้วเดี๋ยวค่อยใส่กะทิ หน่อไม้ดองนี่เราก็ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ พอดีมากเลยนะเนี่ยหน่อไม้ดองเรา แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองแกงไก่บ้านนะ ไม่ใช่เออไก่ป่าไก่ป่าไม่ใช่ไก่บ้านนี่พูดผิดพูดผิดพูดผิด นี่นะวันนี้บรรยากาศบ้านๆของจุ๋มเลยนะมีพ่อมีแม่มีพี่ชายมีลูก บรรยากาศสุดยอดมาก อันนี้เดี๋ยวจะใส่น้ำซะหน่อยเนาะ ใส่น้ำเปล่าลงไปซะหน่อย ใส่น้ำลงไป แล้วก็พอเราเติมน้ำลงไปนะเดี๋ยวมันจะปิดฝาปิดฝาให้ไก่สุกสักแป๊บนึง นี่ เราดูซิว่าไก่สุกยัง แต่ดูดูแล้วน่าจะสุกแล้วนะนี่ เราชอบกินหน่อไม้มากกว่ากินไก่เนาะก็เลยใส่หน่อไม้เยอะกว่าไก่ แล้วเป็นหน่อไม้ที่แม่ดอง แซ่บแน่ๆลองได้ พอประมาณนี้นะเราคิดว่าไก่สุกแล้วเนี่ยน่าจะสุกละ พอดูแล้วเนี่ย แล้วเราก็จะใส่กะทิลงไปเลย ใส่กะทิแล้วก็ไม่ต้องใส่หมดนะใส่ทีละหน่อย ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวเหลือไว้ก่อน แล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสเลยนะผงปรุงรสก็เป็นผงนัวเนาะ ประมาณ เราไม่ต้องใส่ทีเดียวเยอะนะผงปรุงรสอะเราต้องกะปริมาณดูก่อน ถ้าเกิดว่ารสชาติยังไม่ถูกปากถูกใจเราเราก็ค่อยเติมได้ทีหลัง รู้สึกน้ำจะน้อยไปเนาะเดี๋ยวจะเพิ่มกะทิลงไปสักหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเราพอเวลาเราใส่กะเพราลงไปเนี่ย น้ำมันก็จะแห้งไปเลยเนาะ เดี๋ยวเติมกะทิลงไปให้หมดเลย ใส่กะทิให้หมดเลยเนาะเพราะว่าน้ำแห้ง น้ำแกงไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะชิม ชิมรสชาติสักหน่อย เราจะมาชิมรสชาติ อร่อยมาก ใช้ได้ ใส่กะเพราลงไปเลย มันอร่อยใส่เยอะ นี่เลยกะเพราธรรมชาติ ไม่ได้ปลูกนะมันขึ้นเองกะเพราอ่ะ อร่อยมาก หอมมากเลยกลิ่นฟุ้งออกมาเลย เรียบร้อย เราไม่ต้องเราไม่ต้องต้มไม่นานนะหลังจากที่เราใส่ใบกะเพราลงไปแล้วอะ พอเราใส่ใบกะเพราปุ๊บเราก็รีบเอายกลงเลยเพราะว่า กะเพราจะได้คงความหอมไว้ เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย เอ เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวหนูจะลอง ตัก อืม นี่ น่ากินไหม กลิ่นหอมมากๆหอมมากเลยหอมมากที่สุด นี่ นี่เลย แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองของเราเรียบร้อย หอมฟุ้งเลยหอมมากเลยยังไงเดี๋ยวจิมขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าจิมจะทำเมนูอะไร วันนี้จิมขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ